อ๋อจิตเป็นธาตุรู้ไง ธาตุรู้เป็นหนึ่งในหกธาตุที่มีอยู่ในจักรวาลในไตรภพในโลกนี้ คือมันเป็นจิตมันเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ของมัน ซึ่งเราอาจจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันเป็นไปได้เพราะเราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดมีดับใช่ไหม แต่ในสากลโลกนี้มันมีอยู่หกอย่างที่ไม่เกิดไม่ดับ คือมีอยู่เป็นอยู่ของมันมาแต่ดั้งเดิมแล้วดั้งเดิมมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่มีกำหนดเริ่มต้น มันเป็นของมันอย่างนั้นน่ะ มีธาตุรู้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุอวกาศธาตุ แล้วไอ้ธาตุทั้งหกนี้มันมาปฏิสัมพันธ์กันมันเลยทำให้เกิด เป็นดวงดาวดวง อาทิตย์ดวงจันทร์เป็นมีสัตว์มีต้นไม้ใบหญ้ามีอะไรต่างๆนี่มันเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ของธาตุทั้งหกนี้ แต่สิ่งที่เกิดจากการปฏิสัมพันธ์เหล่านี้มีเกิดแล้วดับ เช่นร่างกายนี้มีการปฏิสัมพันธ์ของธาตุทั้งห้า ดินน้ำลมไฟแล้วก็ธาตุรู้มารวมกันก็มีร่างกาย เดี๋ยววันหนึ่งธาตุทั้งห้ามันก็แยกตัวออกจากกันร่างกายก็หายไป ร่างกายก็ดับไป แต่ตัวธาตุที่มารวมกันไม่ดับ มันก็แยกไปอยู่ ส่วนของมันไปธาตุดินก็กลับไปอยู่ส่วนของมันไปธาตุน้ำก็อยู่ส่วนของมันไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมารวมกันอีก อันนั้นมันก็ทำให้เกิดมีต้นไม้มีร่างกายของมนุษย์มีร่างกายของสัตว์เดรัจฉานอีก มันก็เป็นอย่างนี้ไปเกิดเกิดดับดับไปตลอดเวลา เป็นการปฏิสัมพันธ์ของธาตุทั้งหกเนี่ย